สำหรับนิโค่คาเรโลนะครับ ยอดนักมวยไทยชาวสกอตแลนด์ หลังจากที่เจ้าตัวนั้นได้เข้ารักษาการผ่าตัดอาการบาดเจ็บที่มือนะครับ จนตอนนี้เนี่ยก็เริ่มกลับเข้ามาที่ยิมแล้วนะครับ และก็คาดว่าอีกประมาณสัก หนึ่งถึงสาม สัปดาห์ก็สามารถที่จะทำการฟิตซ้อมได้แล้วนะครับ ทางด้านนิโก้คาเรโลนั้นได้ให้สัมภาษณ์กับทางด้านสื่อ พูดถึงไฟท์ของเขากับทางด้านแฮกเกอร์ตี้นะครับ หลังจากที่ทางด้านแฮกเกอร์ตี้นั้นสามารถเอาชนะฟิลิเป้โลโบไปได้ในยกที่สามทางด้านนิโก้นะครับก็ได้ตอบสื่อว่าไฟท์ต่อไปของแฮกเกอร์ตี้นั้นต้องเจอกับเขาเท่านั้น เพราะเขาเป็นรองอันดับหนึ่ง ถ้าเกิดว่าแฮกเกอร์ตี้ไม่ได้เจอกับเขาหรือว่าต้องไปเจอกับคนอื่นนั้น การจัดลำดับ ranking ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องมีต่อไปแล้วนะครับ ก็พูดเชิงในส่วนของประชดทางด้าน ONE Championship ถ้าเกิดว่าไม่จัดให้ต่อยตามลำดับ ranking ที่เหมาะสมนั้นเนี่ยก็ไม่จำเป็นที่จะต้องมีลำดับ ranking ก็ตัดจัดตามความพอใจของ ONE ได้เลยนะครับ ซึ่งทางด้านนิโคคาเรโลก็บอกว่าตนเองนั้นต้องได้ขึ้นชิงกับทางด้านแฮกเกอร์ตี้ในไฟต์ต่อไป และมันจะต้องเป็นไฟต์ที่น่าดูน่าชมอย่างมาก และเขาเขาเขาเองก็มั่นใจว่าเขาสามารถที่จะเอาชนะทางด้านแฮกเกอร์ตี้ได้ หลังจากที่ก่อนหน้านี้ทางด้านบอสชาตรีได้โพสต์ถามในส่วนของแฟนมวยทั่วโลกนะครับว่าอยากให้ทางด้านแฮกเกอร์ตี้เจอใคร ซึ่งใน choice ห้า คนนั้นไม่มีในส่วนของนิโคคาเรโลก็ต้องบอกว่าสร้างความน้อยเนื้อต่ำใจให้กับทางนิโคคาเรโลเป็นอย่างยิ่งนะครับ จนเจ้าตัวนั้นต้องเข้ามาโพสต์ในส่วนของคอมเมนต์ของบอสชาตรีนะครับว่าทำไมถึงไม่มีชื่อเขา เขาเป็นรองเบอร์หนึ่งยังไงเขาจะต้องได้เจอกับทางด้านแฮกเกอร์ตี้นะครับ ทางด้านนิโคก็บอกว่าถ้าเกิดเขาทางด้านแฮกเกอร์ตี้นั้นเป็นคนอังกฤษตัวเองเป็นคนสกอตแลนด์ ถ้าเกิดว่าได้เจอกันนั้นมันต้องเป็นไฟท์ที่ยิ่งใหญ่และเป็นไฟท์ที่คนอยากดูเป็นอย่างยิ่งนะครับ ซึ่งคู่นี้จริงๆแล้วเนี่ยก็ถือว่าเป็นคู่ที่เหมาะสมมากๆเลยนะครับ เพราะทั้งคู่นั้นต่างเอาชนะน้องโอกันทั้งคู่ และเป็นการชนะน็อกน้องโอมาด้วยกันทั้งคู่ และ สาม ฟอร์มของทางด้านนิโก้ใน ONE Championship นั้นก็ต้องบอกว่าโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยม และเขาเองนั้นก็ไต่ ranking มาตามลำดับนะครับ จนสามารถขึ้นไปเป็นเบอร์หนึ่งของรุ่นเบนตัมเวทได้ และในส่วนของเฮกเกอร์ตี้เองนั้นก็ไม่ค่อยได้พูดถึงในส่วนของทางด้านนิโก้นะครับ ดูแล้วทางด้านเฮกเกอร์ตี้นั้นมีความสนใจที่อยากจะเจอกับทางด้านรถถังตะวันฉายหรืออันดาเด้มากกว่า ซึ่งตรงนี้นี่เองนะครับทำให้ทางนิโก้นั้นได้ออกมาท้าทาย และเรียกร้องให้ ONE Championship นั้นจัดเขาให้เจอกับทางด้านแฮกเกอร์ตี้ก็ต้องบอกว่าถ้าเกิดคู่นี้เจอกันจริงนะครับ ไม่ใช่เป็นงานง่ายสำหรับทางด้านแฮกเกอร์ตี้เลยนะครับซึ่งทั้งคู่นั้นเคยลงนวมซ้อมกันเมื่อนานมาแล้ว ฝีไม้ลายมือหรือว่าต่างๆเนี่ยแทบจะไม่ต่างกันเลย สิ่งที่ทางด้านนิโก้เหนือกว่าทางด้านแฮกเกอร์ตี้นั่นก็คือ ในส่วนของรูปร่างที่ได้เปรียบในเรื่องของความใหญ่ หากในรุ่นเดียวกันนั้นต้องบอกว่านิโค่นั้นทำน้ำหนักได้เก่งมากนะครับนิโค่เองก็ได้เห็นในส่วนของจุดอ่อนของทางด้านแฮกเกอร์ตี้แล้ว ก็มีความมั่นใจว่าเขาจะสามารถเอาชนะแฮกเกอร์ตี้ได้ และเขายังได้บอกอีกนะครับว่าแฮกเกอร์ตี้นั้นไม่ชอบมวยที่เดินเข้าหา ถ้าเกิดว่าคู่ชกเดินเข้าหาเดินบดเดินบี้ทางด้านแฮกเกอร์ตี้หนักๆแฮกเกอร์ตี้ก็จะไปไม่เป็นเหมือนกันและสุดท้ายเองแฮกเกอร์ตี้ก็จะยุบและเขาเองนั้นมองว่านี่ตัวเขาเองเนี่ยแข็งแกร่งกว่าทางด้านฟิลิเป้โลโบเขามั่นใจอย่างยิ่งที่จะเอาชนะแฮกเกอร์ตี้ให้ได้ หากเจอกันจริงๆ ก็ต้องบอกว่าคู่นี้ ห้าสิบ ห้าสิบ ใครโดนก่อนลงก่อนแน่นอน ทางด้านแฮกเกอร์ตี้นั้นมีจุดอ่อนที่ท้องทางด้านนิโก้นะครับมีจุดอ่อนอยู่ที่ขา นะครับต่างฝ่ายต่างมีจุดอ่อน จริง ๆ แล้วเนี่ยแอดมินก็อยากให้คู่นี้เจอกันนะครับเพื่อที่จะเขาเรียกอะไรนะรักษาในส่วนของมาตรฐานของ ONE Championship นะครับให้เป็นไปตาม ranking มันก็จะทำให้องค์กร ONE นั้นดูดีและเป็นมาตรฐานที่สูงยิ่งขึ้นนะครับ ส่วนพี่ๆเพื่อนๆ คิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันมาได้เลยนะครับ ขอบคุณที่รับชม